ฮัลโหลเยสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมกับรายการ Mr. Channel นะฮะโอเค วันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft The Building Model นะครับผมวันนี้ก็จะมาสร้างอะไรกันก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะชื่อคลิปก็บอกไปแล้วนะครับผมว่าผมสร้างอะไร อ่ะงั้นเราก็มาสร้างกันเลยแล้วผมก็จะไม่เล่น speed นะฮะ แต่ลำบากมากเลยถ้าผมต้องสร้างแบบดูไปด้วยอะไรไปด้วยนะ อ่ะค่อยๆสร้างไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมก็เริ่มสร้างเลย ผมก็จะไม่เร่ง speed นะครับผม โอเค 3โอ้ย มันสร้างลำบากมากจริงๆนะฮะ โอเค อ่ะ ก็ยังไม่ได้ขาเลยนะฮะ ผมกะว่าผมจะทำขอบๆก่อนแล้วค่อย ขยับเขยื้อนไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ อ่ะ โอ้โห มันยังไม่เข้าโครงเลยนะ ยังไม่เข้าโครงรูปเลยสักนิดหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมวางมั่วละ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยผมจะวางไว้ทำไมทั้งสองอัน สอง แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ สองอันปั๊บ ปั๊บ มีสามอัน ขึ้นไปเลยห้าโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้า ตามด้วยปึ๊บแบบนี้ ตามด้วยอันนี้ ยากยาก เดี๋ยวผมสับสนเงียบๆเลย อันนี้คือขานะฮะ อ่ะยังไม่ออกเป็นรูปภาพ ผมปรับ ให้เห็นมากกว่านี้หน่อย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน มันก็ไม่ต่างกันเลยนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียง ปิดเลย อ่ะ ปิดไปเลยแล้วกันเนาะ โอ้ย อันนี้ มองยากจัง โอ้ย เดี๋ยวผมนับแป๊บนึงนะฮะ โอเค หนึ่งสองสามอ่ะ แล้วมาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ ตาลาย ห้า หนึ่ง สอง ผมจะเอาแค่ขาก่อนแล้วกัน นะ ผมทำตรงไหนผิดอีกเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ 6 4 5อ๋อ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกฮะ ที่จริงมันคือแบบนี้ ขามันไม่เท่ากันนะฮะ โอ้ย ผมปวดตามากเลย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง อ่ะ โอ้ ยาก ยาก มันยากตรงที่ มันมองยากมากฮะ แล้วมันเริ่มดึกแล้วไง แล้วตาผมมัน ก็ตามยถากรรมอะ โอ้ย ไปถึง ก่อนนี้ อ่ะ ใช่ปะ เริ่มเข้าโครงขามาละ มาละ มาละ เริ่มมาละ แล้วตรงนี้เว้นไว้สอง ตามด้วยขึ้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ผมจะเอากางเกงก่อนนะฮะ ง่ายดี อ๋อ ตัวนี้ไม่ได้ เราต้องเอาสีเข้มกว่านี้ ตึ๊บ ตึ๊บ สอง สาม หนึ่ง สอง กัปตันอเมริการ่างนี้ก็ ทุกคนอาจจะไม่คุ้นนะฮะ ก็คือมันผอม <laughs> ร่างนี้มันผอมนะฮะ มันไม่ได้ มันไม่ได้มีซิกแพคนะฮะ ซิกแพค แล้วผมก็ต้องทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เลื่อนลงไปเลยเหรอ อ่ะ แล้วตรงนี้ผมถึงตรงไหน โอ้ย ยาวไป แล้วก็วางตรงนี้ชั้นมา สอง สาม สี่ อ่ะ แค่นี้ นี่ขา เจ๋ง เจ๋งแจ๋วมาก ตรงนี้ ทำแบบนี้ แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปทีละนิด ผมจะค่อยลงสีทีหลังนะฮะ พูดติดเมื่อกี้นะครับผมคือ งั้นแหละ คือมันพูดคิดอะไรไม่ออกแล้วก็พูดมามั่วๆ ก็ออก ทุย ออกตามแบบนั้นแหละ ช่างมันเถอะ อันนี้อาจจะยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ ผมก็ยังไม่รู้เลย อันนี้คือตรงนี้ เพิ่มไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ ยังออกยังไม่เห็นหรอกฮะยังไม่เห็น ผมก็ยังไม่เห็นเลย ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ <sighs> ยังลงขอบไม่เสร็จเลยนะฮะขนาดยังลงขอบไม่เสร็จ ผมว่าลงสีไปด้วยเลยแล้วกัน ลืมเว้นนะฮะ โอเค เราต้องใช้สีแดงกับ แดงออกกันนี้แล้วกัน ถ้างั้นผมลองเอาตัวนี้แล้วก็ตามตัวนี้ ไม่สวย โอเค งั้นเราก็เอาตัวนี้ Here we go โอเค อันนี้คือรองเท้ากัปตันอเมริกานะครับผม ประมาณนี้เลย 7 นาทีได้ครึ่งตัวนะฮะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด อ่ะ ยังไม่ได้ครึ่งตัวด้วยซ้ำอ่ะ ยังเพิ่งลงสีเอง สุดยอด ตรงนี้ 1 2 3 อ่ะ แล้วก็ตามลงสี โอ้ย ทุบออกทำไมเนี่ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลงกางเกงให้มันเฉียดเลยแล้วกัน เราใช้สีน้ำเงิน เป็นเสื้อ สีอันนี้ เป็นร่องแล้วกัน ไม่รู้มันจะเข้ากันหรือเปล่านะ ผม จินตนาการเอาเลย โอเค โอเค แล้วก็ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เพราะว่า ส่วนขาเราทำถูกนะครับผม โอเค เพราะว่าตรงมันไม่มีตรงไหนที่ผิดแปลกๆนะครับ โอ้ย พูดติดขัดทำไมเนี่ย โอเค ปึ๊บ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  ตรงลงสีแหละฮะนานที่สุด จัดไปจัดไปยาวๆไป ผมจะทำเสร็จไปทีละครึ่ง ทีละครึ่ง ทุย น้ำลายมันอยู่ตรงลิ้นนะฮะ แล้วก็ ก็ตามนั้นอ่ะ มันก็พูดแบบติดติดขัดขัดนะฮะ ผมก็ชอบพูดแต่ว่าบ่นว่าตัวเองพูดติดติดขัดขัด มันจะเป็นนิสัยแล้วมั้ง <laughs> ผมยังได้ไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย ขาผมเนี่ย ก็จริงเนาะ เพราะว่ามันครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็ ได้ถึงครึ่งละ ระบาย โอ้ย พูดผิดอีกละ เราค่อยทำแล้วกัน ไม่พูดมากนะฮะ แต่ผมก็พูดทั้งคลิปเลยนั่นน่ะ <laughs> ผมก็จะพูดทั้งคลิปเลยนั่นน่ะ ไม่พูดมาก จะพูดทั้งคลิปอยู่ละ My God ผ่านไป10นาทีนะฮะ ได้แค่ขานะครับผม โอ้โห เหลืออีกตั้งตัวและหัวนะ โอ้โห สวยสวยอยู่ สวยอยู่ ยังได้อยู่ ยังไหวอยู่ ถ้าไม่ไหวก็จะเลิกทำนะฮะ ไม่มีทางเลิกทำอยู่แล้วผม ผมอะเสียดายคลิปข้างหลังมากเลยนะเว้ย ข้างหลังอะก็ได้ไอ้ปิกาจูนั่นแหละ ที่ผมเสียดายเพราะอะไร ไฟล์เสียนะครับผม โอ้โห อัดมาแบบ เตรียมพร้อมอย่างดี อะไรอย่างดี เหี้ย ไฟล์เสีย ผมนี่เฟลเลย เรามาเริ่มสร้างกันต่อ ไม่ต้องบ่นมากทำเพลง เอ้ย ไม่ใช่ พูดมากทำเพลง โอ้ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ โอ้ ไปไป พูดพร่ำทำเพลง พูดมากทำเพลง <laughs> โอ้ย 4 ตามด้วยอีก1 โอเค 2 3 4 5 เดี๋ยวทำตัวก่อนค่อยทำคอ ทำหัว หัวมึงเอาไว้ทีหลัง โอ้ย ผมบอกให้ผมนอกผมเงียบนะฮะ มันกวนตีน 2 3 1 2 โอ้ย ผมทำหน้าด้วยเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บ 1 2 3 ผมทำหน้าด้วยเลยก็ได้นะ ก็น่าจะได้เหมือนกัน โอเค ถึงนี่ละปั๊บ โอ้โห ตรงนี้แหละยาก <sighs> ผมดูแป๊บ อ่ะ ได้อยู่ ยังได้อยู่มั้ง โอเค ผมดูแป๊บหนึ่ง อ่ะ ถูก ยังถูกอยู่ แล้วก็ มาทางนี้ หนึ่ง ปึ๊บ มันต้องมาอีกฝั่งนี้อยู่ โอ้แสบตา สอง สาม หนึ่ง โอ้ย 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 <laughs> โอ้ย ลำบากมากเลยนะฮะ ผมถึงไหนแล้วเนี่ย ผมพูดไปพูดมาผมลืมแล้ว ผมถึงไหน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ ปั๊บ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกอยู่ ยังถูกอยู่ อ๋อ ปวดตามากเลย บอกตามตรงปวดตาจริงๆนะฮะ ไม่ได้โกหกนะ ผมปวดตามากๆเลยตอนนี้ แล้วผมก็ต้องเว้นมาสามมันเนาะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ปั๊บ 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 สาม เว้นมาไว้ สองดิ สอง หนึ่ง โอเค ปั๊บ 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 คลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะฮะ เอ้ย มี เอาอินโทรลงไปฮะ <laughs> โอเค หนึ่ง สอง ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ถูกแล้วครับผม โอเค อันนี้คือส่วนตัวนะฮะ ส่วนตัว ผมเป็นคนไม่สุงสิงกับใครนะฮะ เขาเลยเรียกว่าเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ผมเล่นมุกอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เล่นมุก เก่ามากอะ เก่ามาก ตึก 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 โอเค โอ้ย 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 เพราะว่า ทำไมผมถึงไม่เร่งสปีดนะครับผม เพราะว่า ท่านผู้ชม ผู้ชมเขาบอกมาเยอะว่าสร้างไม่ทันจะสร้างตามนะฮะ ผมก็เลยจัดให้ครับผมอยากสร้างตาม โอเค ผมก็ไม่เร่งสปีดนะฮะ แต่ตามไม่ทันแล้วกันนะ โอเค 1 2 แล้วก็ตามด้วยสีขาว เอ้ย สีเทา 1 2 3 1 2 L 1 2 1 2 1 2 แล้วตามด้วยสีขาวนะครับผม สีขาวแล้วก็ต้องจำกัดไว้ด้วย ประมาณไหน ฮะ แป๊บ ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ 1 2 ถูกแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ตัวนี้ สีเทาอันนี้อยู่นี่ ถูกละ แล้วก็ตามด้วยตีเต๋า ตีเต๋า ตีเต๋า สีขาวไม่ใช่สีตีเต๋า โอ้ ผมเป็นคน ตอนนี้ไม่ได้อัดเกมมา 2-3 วันเนาะ ก็ติดติดขัดขัดอ่ะ ขนาดตอนที่ยังอัดอยู่ก็ยังพูดติดติดขัดขัดอ่ะ โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ แล้วไปขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ ตรงนี้ แบบนี้ แบบนี้ นี้ 3 4 ปึ๊บ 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 ตอนนี้ยังไม่เห็นรูปร่างนะฮะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้สีแดง แบบนี้ ตัวนี้สูงกว่าตรงนี้1บล็อก ครับ อันนี้ก็ตามลงมาต่ำกว่า2บล็อก โอเค เว้นไว้2บล็อก อันนี้สูงเท่ากัน2อันเลย แล้วก็มาตรงนี้ วางสีแดงไว้2 แล้วก็ตามด้วยสีแดงหมดเลย เดี๋ยวค่อยทำทีละนิดทีละหน่อย ทีละกระจ้อยกระตึกกระติก โอเค เอ้ย ยังเพิ่งออกสี ผมเป็นคนแบบค่อยๆทำตามสีนะ เรียงจากน้อยไปมาก ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเรียงจากน้อยไปมากนะ ระดับสีว่าตัวไหนใช้น้อย อันไหนใช้มากนะ ไม่ใช่สิ อันนี้ต้องสีเทาอ่อน อันนี้ต้องตัว L ปึ๊บ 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 โอ้แสบตาละ แค่นี้ ตัวก็เริ่มทำได้เสร็จเกือบครึ่งแล้ว แค่วางสี โทเก้นดาวฟอล ปิดฝนนะครับ แล้วก็มาลงสี ผมก็ต้องมานั่งลงสียาวๆมาแบบนี้เลยหรือไงวันนี้ ปั๊บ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  โอเค เฮ้ย ผมเริ่มเห็นเป็นตัวขึ้นมาละ ขณะผมยังไม่ได้ขยายออกไปดูนะ ก็ดูแล้วเริ่มเป็นตัวละ โอ้แสบตา แสบตาไม่หายเลยนะครับผม ก็จะอัพในวันนี้แหละ อาจไปไหน อัพวันนั้นเลย เร็วดิ เสือสั่งได้นะฮะ เสือสั่งได้ โอ้ คลิปจะ20นาทีละ หวยไม่ได้ ทุย หวยไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะฮะ โอ้ย นะ โอเค ได้ตัวขึ้นมาสักเท่านี้ เหลือโล่ใช่ไหม โล่กัปตันอเมริกาใน pixel art นั้นนี่ของผมนะฮะ มันก็ยัง ไม่สมบูรณ์นะ ยังไม่สมบูรณ์ ก็คือถ้าจะให้สมบูรณ์จริงๆนะ ก็คือ มันต้อง โล่มันต้องเด่น เพราะว่ากัปตันอเมริกาคือโล่มันคือเด่นมากเลยใช่ไหม แต่อันนี้ก็ไม่ได้เด่นอะไรมากนะ โล่ของมัน โล่มันไม่เห็นตาด้วยซ้ำ ตราไม่ใช่ตานะ ไม่ใช่ตาผัวของยายนะ ผมเล่นมุกอะไรอีกเนี่ย <laughs> โอ้ย แล้วก็ใช้สีแดง ปึ๊บ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันงงก็คือมันมีสีพวกนี้เยอะ <laughs> แล้วในรูปที่ผมใช้นะ โอ้ เยอะ สีมันมัวกันมาก ผมนี่งงเลย เมาเป็นไก่ตัดแตกเลย ยังไม่แตกหรอกฮะ <laughs> โทษโทษโทษ งงเป็นไก่ตัดแตก แล้วก็ตามด้วยสีขาว ขาววางตรงนี้หนึ่ง วางตรงนี้สอง วางตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสี อันนี้วางตรงนี้สอง ตรงนี้กับตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยสีน้ำเงินเลย ตัวได้แล้ว เห็นหรือยัง เห็นโครงร่างมันขึ้นมายัง เห็นแล้วใช่ไหม คราวนี้ก็หัวนะฮะ หัวนี่ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นานมากหรอก โอ้ อันนี้ผมตาลาย พักก่อน <laughs> ผมไม่ไหว พักก่อน ผมไม่ไหวละ ผมปวดตา ผมมาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าผมทำแบบเนี้ย แบบนี้ง่ายกว่าเยอะ เพราะว่าไงต้องใช้อยู่แล้ว เออ <laughs> เหมือนกับหมูกระต่ายเลยนะ อ่ะ สอง สาม เดี๋ยว สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ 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 สอง ปึ๊บ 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 ปั๊บ แล้วก็ลงยาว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 ลงมาถึงนี่ เอาเว้ย ถึงนี่แล้วเว้ย เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ใกล้เสร็จแล้วว่ะ คลิปนี้ยาวพอสมควรเลยนะฮะ ไม่พอสมควรอะ ยาวสัสๆเลยอะ โอเค แล้วก็ตามด้วยสีขาว อาจจะงงว่าตาทำไมมันตามหน้างงๆนะฮะ ตามันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค นี่คือผมทำตามแบบของเขาทุกอย่างเลยนะ ปึ๊บ โอ้ย ทำไมผมไม่ทำแบบนี้เลยล่ะ โอ้ย เสียเวลาเปล่าๆเลย น่าเสียดายเนาะ เสียดายเวลาตั้งหลายวิเนี่ย โอ้โห ปากอีกครับ ต้องใช้สีนี้แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยสีนี้ สีนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สอง โอ้ ไม่สวยเลยนะ ไม่สวยเลยแฮะ แต่ก็ลอง แต่ก็ต้อง ก็ลองมาจากไหน ก็ต้องนะ เฮ้ย ยังไม่ได้ทำหูตรงนี้เลยฮะ หูมันต้องปึ๊บ มันจะไม่เหมือนกัปตันอเมริกาเลยนะ ผมบอกเลย มันจะไม่เหมือนแล้วนะ ผมรู้สึกได้ ริวสัมผัสได้ ผมรู้สึกมันไม่เริ่มไม่เหมือนนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วมันมีช่วงหนึ่งมันจะมี ช่วงรายการหนึ่งก็คือหายไปนานมากเลยนะ คือ Minecraft Review Mod ผมไม่ได้อัดเลยช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อยได้ไปเล่นมอดไหนเลย เล่นแต่ Softcraft ออนไลน์ฮะ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม กัปตันอเมริกาของเรานะฮะ สวยงามไหม สวยงามมากเลย แต่ผมว่านะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แล้วใครอยากทำได้ก็ทำตามได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เก่งเกี่ยงอะไร ไม่ได้เขียอะไรสักอย่างนะฮะ โอเค แล้วขอโทษไม่ได้อัด เอ้ย ไม่ได้อัพมา2วันแล้วนะ ขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้อัพมาประมาณ2วันเลยทีเดียว แล้วก็ ยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็อย่า พยายามอย่ากด dislike นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม แล้วในวันนี้ก็ฝากกด Subscribe ใต้ล่างด้วย ลืมบอก แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้ติดตามชม โอ้ย พูดอะไรเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ ไว้ แล้วกด <laughs> โอ้ ทำไมผมเป็นแบบเนี้ย โอเค 1 2 3 แล้วฝากกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม วันนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม กับกัปตันอเมริกานะครับผม โอเค บ๊ายบาย